วัสดีจ้า อยู่นี่คือนครพนมเนาะค่ะ อยู่พระธาตุนครพนม อันนี้ย่างเข้ามาทางตลาด สิลงไปทางท่าน้ำแม่น้ำโขงเนาะค่ะ จะลงไปดูแม่น้ำโขงก่อน ย่างไปเบิ่งจักบาทก่อนเนาะ นี่มาตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะ 10 กว่าปีแล้วพี่น้อง ตั้งแต่หม่องนี้ยังบ่ทันมีก่อสร้างเนาะ มานี่ อันนี้เพิ่นก็มีบ้านมีหยังขึ้นพอแฮงแล้ว ตั้งแต่สมัย 10 กว่าปีที่แล้ว นี่เทื่อสองเนาะพี่น้อง ที่เคยมา ที่ป้านีเคยมาเนาะ นี่เทื่อสองเนาะ เพิ่นก็ ป๊าด เจริญคักเนาะค่ะพี่น้อง เจริญคัก เบิ่งตึก สวยงาม มันก็จัดสรรอย่างดีล่ะพี่น้องจ๋า จะพาพี่น้องไปดูก่อน เดินชมตลาดจ้า ตลาด ขายเสื้อผ้าเพิ่นว่า สองข้างทางเนาะ อันนี้เพิ่นเป็นถนนคนเดินเนาะค่ะเพื่อนๆ ที่นครพนม ค่ะ เพื่อนๆ ไปดู เดินชม ของสวยๆ งามๆ เนาะ ใส่ ไกลบ่ โอ้ย เสื้อผ้ามีแต่เสื้อสวยๆ
ป้า นี่
โอ้ย ผ้าคาม อันนี้ผ้าคามเนาะค่ะเพื่อนๆ โอ้ ผู้ใดหนาวก็เอามาใส่ มาใส่เด้อนี่
199 นะคะ
ไปเดินไปเดินไป โอ้ย กล้วยปิ้งก็มี กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้ง โอ้ย ผ้าไหมลายคราม ผ้าคามสกลนคร